โดยนายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวานเรียกประชุมนะฮะแล้วก็แถลงยืนยันว่าการตรวจสอบกรณียาดมสมุนไพร ที่ไปพบจุลินทรีย์เกินค่ามาตรฐานเนี่ยการตรวจสอบสุ่มตรวจทั้งหมดเนี่ยเป็นไปตามกระบวนการอำนาจทางกฎหมายนะครับไม่ได้มีเจตนาทำลายคู่แข่ง กลั่นแกล้งผู้ประกอบการก็เป็นการสุ่มตรวจตามขั้นตอนปกติเลยครับเพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่ออกสู่ท้องตลาดเนี่ยมีความปลอดภัยและได้มาตรฐานด้วย ทางรัฐมนตรีสาธารณสุขบอกนะฮะว่ากระทรวงพร้อมสนับสนุนผู้ประกอบการอ่ะมาฟังมุมนี้บ้าง กระทรวงบอกพร้อมสนับสนุนผู้ประกอบการนะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการจัดหน่วยงานให้คำปรึกษาอบรมช่วยยกระดับมาตรฐานการผลิตไม่ว่าจะเป็นด้านสุขอนามัยกระบวนการขออนุญาตและการตรวจสอบคุณภาพเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค ยกระดับสมุนไพรไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติคือเมื่อวานเนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะเจ้าของยาดมสมุนไพรที่เป็นข่าวอย่างเดียวนะแต่ว่ามีผู้ประกอบการที่เขาทำเกี่ยวกับสมุนไพรแล้วขายเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมก็มาร่วมประชุมกันหลายเจ้านะฮะเป็นเจ้าใหญ่ๆ ทางอย.ก็ชี้แจงเหมือนกัน คือบอกว่าผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากสถานที่ไม่ได้รับอนุญาตอันนี้ต้องถูกยึดอายัดตามกฎหมายจำนวนกว่าสองล้านชิ้นนะครับขณะที่โรงงานที่ได้รับอนุญาตถูกต้องเนี่ยนะฮะหมายถึงกรณีของยาดมนะ
ค่ะ
อันนี้ก็สามารถผลิตแล้วก็ขายได้ตามปกติครับทีนี้ในมุมของผู้ประกอบการยาดมที่ถูกตรวจสอบนะฮะคือเราทีมข่าวเราไม่ได้ไปจับภาพตอนที่แกน้ำตาไหลนะ นะฮะ คือเจ้าของเนี่ยก็ยอมรับความผิดพลาดนะครับพร้อมขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยันจะปรับปรุงกระบวนการผลิตทั้งหมดเพื่อรักษาภาพลักษณ์สมุนไพรไทยให้กลับมาได้รับความเชื่อมั่นอีกครั้งนะครับ